สวัสดีครับ ผมโจ Dear Book ครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับหนังสือ Pulse Fiction ที่ได้รับการจัดโพลว่าอยากให้นำมารีวิวครับในช่อง โดย Pulp Fiction เป็นผลงานของคุณยชญ์ บรรพพงศ์จากสำนักพิมพ์ Salmon ครับ โดยผมไปได้หนังสือเล่มนี้มาตอนที่งานสัปดาห์หนังสือ แล้วก็เห็นว่าน่าสนใจ มีขนาดเล็กเพียง 58 หน้า ราคา 99 บาท คนต่อซื้อเล่มนี้กันเยอะมากๆ ภายในตัวหนังสือจะมีเรื่องสั้นทั้งหมด 3 เรื่อง เรื่องสั้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องโซฟาหนังมนุษย์ วัดสายตาประกอบแว่น และก็ผ่าตัดใหญ่ โดยในเรื่องสั้นทั้งหมด 3 เรื่องครับ ก็มีความต้องการที่จะนำเสนอ เนื้อเรื่องเรื่องสั้นเป็นแนวแนวระทึกขวัญ สอดแทรกมาในตัวเรื่องสั้นด้วย บวกกับการมีความคิดสร้างสรรค์ของผู้แต่งเนี่ยเข้าไปผสม ก็คือเรื่องนี้ก็เลยจะเป็นการผสมกันระหว่างความระทึกขวัญบวกกับความครีเอทีฟ โดยตัวเรื่องครับก็คือที่ผมชอบเลยก็คือจะชอบ เรื่องของโซฟาหนังมนุษย์มากที่สุด ถ้าเทียบกันทั้งหมด 3 เรื่องนะครับ โดยทั้ง 3 เรื่องเนี่ยไม่ได้มีการต่อเนื่องกันเลย ก็คือแยกจากกันชัดเจน โดยเฉลี่ยเนี่ยเรื่องหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 20 หน้า โซฟาหนังมนุษย์ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเยอะกว่าเล่มอื่นๆหน่อย ถึงแม้ว่าจะมีการพอคาดเดาตอนจบกันได้บ้างครับ เพราะว่ามันก็จะมีเหมือนโทนในเรื่องเนี่ยที่ค่อนข้างเป็นแนวระทึกขวัญ แต่ว่าคิดว่าความแปลกของเรื่องนี้ก็คือยังค่อนข้างที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านได้ไม่มากก็น้อยครับ ถามว่าใครควรอ่านเล่มนี้หรือว่าอ่านแล้วจะได้อะไรรวมถึงข้อดีของหนังสือเล่มนี้ด้วย ก็คือเล่มเนี่ยมีขนาดสั้นกระทัดรัดอ่านไม่นานเลย เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาผมคิดว่าเล่มนี้น่าจะเป็นหนังสือที่มีขนาดเล็กที่สุดแล้วที่ผมอ่านมาในช่วงปีนี้ แต่ว่าคืออีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าใครที่ไม่เคยอ่านผลงานของคุณยศเนี่ย การอ่านเล่มนี้เพียง 2-3 เรื่องสั้นเนี่ย มันก็น่าจะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจเลือกผลงานอื่นๆของผู้แต่งได้ดีขึ้นครับ จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมครับก็คือเรื่องของผมไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะเรื่องของสำนักพิมพ์ Salmon หรือเปล่า เพราะว่าผมเพิ่งอ่านเรื่อง The Sad Francisco ได้ไม่นาน แล้วก็ผลิตจากสำนักพิมพ์เดียวกัน ผมว่าผมสะดุดตากับเรื่องฟอนต์นะ คือเขาใช้ฟอนต์ได้สะดุดตา แล้วก็ผมรู้สึกว่าฟอนต์เขาดูน่าอ่านอะอันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าตอนอ่านอะมันทำให้รู้สึกว่าทั้งสองเล่มอะได้บรรยากาศคล้ายๆกันคือ ความรู้สึกที่ฟอนต์เนี่ยมันอ่านค่อนข้างสบายตามากๆ แล้วก็อ่านได้เพลินสุดๆ ก็คิดว่าตรงนี้ถ้าใครรู้สามารถแลกเปลี่ยนผ่านทางคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวเรื่องสั้นๆ เรื่องนี้ครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นเล่มเชิงแนวระทึกขวัญบวกกับเรื่องของความครีเอทีฟความสร้างสรรค์ที่ใส่เข้าไปด้วย แล้วก็มีความแปลกใหม่ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในหนังสือเล่มอื่นในประเทศไทยนักครับ ใครสนใจสามารถไปลองหากันได้ครับ Pulse Fiction จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวครับ ใครชอบคลิปนี้อยากจะให้ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญ รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ